อ่ะอ่ะ
น่างอกไปแล้วบอล
no
ตัวปิดชิปล็อกโอ้ยไปทั่วกูเลย
ทำอะไรเนี่ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้ยไม่เต็มจัดอะไอ้เหี้ยเรียนพิเศษ
ไม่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 
แย่ละแย่ละแย่ละ
ไม่ ไม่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 
อุ้ยตาย อุ้ยตาย เอาโกมึงชัวร์เหรอ
ตัวมันออกมาเดินเนี่ย
กดตี
มึงกลัวเหรอวะเพื่อน
อ๋อเรียบร้อยโดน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 
เลยเอ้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 ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูมั่วกูมั่ว
มึงจะลีลาทำเหี้ยอะไร
ได้ไงได้ไง
กูมั่วกูมั่วกูขอโทษอุ้ย ขอโทษขอโทษไม่มีแล้ว
no
ว้ายขอโทษขอโทษเสียขอโทษ
เร็ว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 
เอามา
อ๋อ
โก
อ๋ออันนี้
โกอยู่นั่น
วันหนึ่งยิงไม่ได้แม่ง
ไคเซอร์
ยิงได้แล้วยิงได้แล้วโอ้ไม่
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้มันปิด เดี๋ยวนะ โอ้เชี่ย
นี่
ข้าว
โอ้ชูด
เอ้า
เย้
เฮ้ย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 
กระเป๋า <laughs> กระเป๋าเข้าฉี่ กูไม่ต้องอิมแพคให้แม่งด้วยซ้ำไอ้สัส
อีกคนหนึ่งไปไหน
นั่น
มันภาพกำลังเตะพอดีเลยเรากำลังเตะอยู่
โดนเลย มีคนยังไง โอ้
อันติหาย
เอ้า อะไรอ่ะ
อันติหายกันเลยทีเดียว
คืออะไรวะอันตีดีก็หาย
ครับ
อาจจะ
นั่น ยังบอลเพื่อนทำไมเดมเมื่อกี้
อุ้ย
เอ้า
น้องเตย
โอ้
เตยจะ
น้องเตย เฮ้ยกูลืมวิธีเล่นเกมแค่นี้ไปแล้วเดี๋ยวนะ
ดิบเบิลเคาน์เตอร์จะ เฮ้ยว่าเสียนั่น
เออ
ต้องหิววันจะเรื่องผู้เข้ามาชาร์จเลย
มันพุ่งได้หลายรอบกันยังวะไอ้พวกพม่าเฮ้ย
ปากได้เลยเย้
โก
เลย
โก
ปึ๊บ
อะไรเงี้ย
เอ้ยไม่วันเล่อะ จบกัน
เฮ้ย วอลเล่ที่ไหนไกลเกินไอ้เหี้ย
กูเล็งถูกแล้วนะ
ไกลเกิน
เนี่ยกวนตีนเลย
นี่เล่นใส่ไอ้สัตว์ โอ้บอลเล่โคตรลาว
ไอ้บ้าเอ้ยพลาดพลาดพลาด
เอา
เนี่ย
เออ
<laughs> โก โกกันเลยทีเดียว
พ่ออยู่นอกวงแม่งมากูจากระยะ20 เมตรค่อนข้างจะบ้า
เออ
ยิงเลย
รอบนี้แหละเข้าแล้ว จับไอเด็กคนนั้นไว้เฉยๆเลยคืออะไร
ตำรวจจะ
มิเตอร์
นี่ก็เอาไม่โดนใน
มา
แน่
โอ้ยระยะไม่พอ
นิโก้เห็นไหมพวกไก่
เออจริง
เว้ยใส่แล้วอย่างกึ่มอ่ะไอ้เหี้ย เนื้อผายิงดินี่
หืม กูอยู่นี่กูอยู่นี่โอ้ย
จบแล้วชนเสาด้วยเมื่อกี้ ยิง
อุ้ย
นี่ไงยิงข้ามหัวเลย เอาจะ
เลย
ไม่โดนเฉย เอ้ยไม่โดนได้ไงวะไอ้เหี้ย
โอ้ย แรงยังวะ
ของแท้ของ
เริ่มไม่ไหวละ
มีดอนดอนเลโซกับโกเฉยๆเนาะ
เนี่ยเก่งพวกตุ๊ดไอ้เหี้ย ยิงในเดิม นั่น เอาโง่เฉย อยากจะแอคกันแหละ
จริง
แต่เป็นฮีโร่อ่ะ เอา เฮ้ย ไม่ทันละ เอาหน่อย
อ่า อ่า อ่า
เอ้ย กูเป็นโควิดแล้วเปล่าเนี่ย
งานก็กดก่อน
สูดิ
เลขสี่เลขสี่มันจะบักกดเลขสี่ เลขสี่มันบักอีเดิม
อ๋อ
เอาออกเกมนี้เลย ทำดีทำดีเมื่อจะมา
ปิงลอยลอย
นั่น นั่นโยนเฮ้ยไอ้เหี้ย นั่นแหละไปเดิม
มึงโดนแย่งเฮดเดอร์เฉย จะได้ปะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
เอ้า
เหี้ย
คนงง
ยิงเลยยิงเลยอ้าว
ひざまずけ。
เราต้องยิงมุม44 องศา20 เมตรห่าง โอเค
<laughs>
ถ้ามันลอยโดนเมื่อกี้มึงจบไปแล้ว
แหว มันเข้ามาไม่ทันหรอกดูระยะแล้ว
โอเค อาจจะ นักฟิสิกส์จะได้
เดี๋ยวนะ อันนี้พี่ลูกนี้พี่เดมต้องแย่งให้ได้ ไม่ได้
จากหน้าโกลแม่งดีแล้วเราเตะ ไปมาห้าเลย
อ่ะ
นี่เดี๋ยววิ่งกลับวิ่งกลับ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เออบอลผีบอลผี
เฮ้ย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 
บอล
บอลผี ทำไมไม่ถึงอ่ะ
นั่นหักหนึ่งนี่ไงไม่มี dribble แล้วโดนคลองเตยของตั้งครูแล้วแบบ
ทำอะไรทำอะไร
เอา นี่ไง
ปัง
ใส่โคนเข้าเขาเลือดไปแหละ
<laughs> ยืนเป็นไอ้นี่เลย
มาแล้วได้แล้วได้ แรงกว่านี้ดิบัฟหน่อยบัฟหน่อย
ไม่บับเกื
อุ้ยแต่โคตรแรงอ่ะเมื่อกี้เกือบเข้าแล้วจริงๆอ่ะ
อบถึง ยิงไม่ถึงไอ้สัตว์หล่นพื้นก่อน
ไอ้นี่เล่นอะไรอ่ะ
ต้องใกล้
เคย
ต้องใกล้กว่านี้
ไม่ใส่ผมจะรับยังไงเนี่ย
เยี่ยมมาเดียมโอเวอร์วอลเล่โคตรจุ่มอะ
พี่วิ่งวิ่งไปวิ่งไป
ไม่ใช่ดอนแล้วกัน เอ้าสวยสิงานนี้
โคตรอะโคตรไปทั่วไอ้เหี้ยเนี่ย
ฮะ อ้าว
นั่น รอเดี๋ยววิ่งกลับเลย
ปล่อยมันยิงไปเฉย
ยิงไม่มีค่าเลยป่ะ
วันนึงมันจะวิ่งมันยิงปกติเฉยเฉยกันนะ
เดี๋ยวลืมเอ้าโง่เห
พี่เดมวิ่งวิ่งวิ่งมาวิ่งมา
เดี๋ยว
มันเล็งแล้วถอยเลย
มุมนี้ยิงเข้าเลยนะเนี่ยเล็งก็เนี่ย
เอาเฉย
มันยิงกันนะ ไอ้เหี้ยนี่ไม่อยากจะวะ
no no มองมาทางนี้ทำไม no
รอกันนะ
มันจะจับคอเอง
เฮ้ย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  มึงนะมึงนะ
ยุ่งหลกอยู่เลยโว้ เหี้ยอะไรมัน
มันหลอกกูอยู่เนี่ย จิตวิทยาสายดาของมึง
นี่ไง
ไปแล้วกู
<laughs>
พี่เดมพี่เดมไปเร็ว
นี่ เร็วเร็วเดี๋ยวเพลงไม่ดับตรงนั้นไปเลยเอาดับแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
โปรดิวเซอร์ไอ้เนี่ย
โคตรเอ๋อ ยิงได้ยิงไงพี่มันรีตัว
นี่เริ่ม
ไอ้บ้าเอ้
อยู่ไม่ทันละ
ย
ไปเลย
วิ่ง
โอ้ยิงไม่ทัน
เอา โคตรเฟกเหี้ย เรียบร้อยอีเดม
อุ้ย เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ
อีเอฟก่อนวะ
dribble ก่อน dribble ก่อน
dribble ไปแล้ว cooldown
เอานี่ไง dribble จริง
ไอ้นี่
ยิงมุมเดิมยิงมุมเดี๋ยวมัน reset
แม่งหลอกให้เพื่อนเกิดไอ้เหี้ย แม่งบุก
ซูโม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  ไม่ไหวแล้วสมองจะระเบิด สมอง
ไม่เดียว
ไหลแล้ว
เหลวไอ้เหี้ย
สมองเหลวแล้วฟูโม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 
วิจะเลยคอยสมมติเขา
ฟูโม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 
ฟูโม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 
ฟูโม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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ชินมันพูดจนเขาไกลคำว่าซูโม่แล้วฟูโมฟูโม
ไม่เปลี่ยนคำแล้วไอ้เหี้ย
ฟูโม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 จริงใจแล้วฟูโมเราเดี๋ยวฟูโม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 
ฟูโมเหรอพี่
นั่นสินะฟูโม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 มาดูกันว่าไอ้ออยมันจะขำตายหรือกูจะหมดแรงตายก่อนฟูโมฟูโม
ไม่ต้องคิดมากหรอก
นั่นสินะฟูโม
เราฝันดีแล้ว
นั่นสินะฟูโม ฟูโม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 เล่นอะไรต่อดีฟูโมเอาไปต่อดีฟูโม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 ต่อยมาฟูโม
ส่งมด
เดมฟูโม มามาอันเดอร์ทอมโมฟูโมเต็มฟูโมฟูโม มาต่อยมวยกันฟูโมฟูโม
ฟูโมฟูโม
ได้สิ
ฟูโม
ฟูโมในระหว่างรอเขาส่งมอดนะฟูโม
ฟูโมจริงฟูโมระหว่างรอเขาส่งฟูโมฟูโมฟูโม
ได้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 จัดให้พี่โต้ส่งให้ด้วยนะฟูโม
ฟูโมฟูโม
จำได้ผมเคยส่งให้พี่พี่ฝากส่งไปอีกทีนึงด้วยฟูโม
ฟูโม
ฟูโม
ฟูโมฟูโมฟูโม
โม โม โมโมฟูโม
ฟูโม
โม
ฟูโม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 
ฟู
ฟูโม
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 ฟูฟูโมฟูโม
ฟูโมฟูโม
ฟูโม
ฟูโม
ฟูโมฟูโม
ฟูโม ฟูโม
ฟูโม
ฟูโม
ฟูโมฟูโมฟูโม
ฟูโม
ฟูโม
ในดิสตรง partner ท้าแพทได้อยู่
ฟูโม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 
ฟูโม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 
ฟูโม
สร้างเอ้ยเอ้ยสไลด์สไลด์อันนี้ดิทำอีโมจินี้ดิเอ้ยไออีโมจิฟูโมที่มีเสียงฟูโม
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ฟูโม
แปม
ไม่มีในโต
ฟูโมฟูโม
มีได้ไงพี่ฟูโม
ฟูโม
ฟูโมฟูโม
คนมีใช้ได้
ฟูโม
ฟูโมฟูโม
ฟูโมฟูโมฟูโม
ฟูโมฟูโมฟูโม
ฟูโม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 
เสียงอยู่ใน
ฟูโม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 
โมฟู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 โม
ฟูโม
ฟูโม
ฟูโมฟูโมฟูโม
ตรงช่อง partner นะ
ฟูโม
ในดิสนะ
ฟูโมฟูโมฟูโม
ฟูโมฟูโม
ฟูโมฟูโม
ฟูโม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 
ฟูโม
ฟูโม
ฟูโมฟูโม
ฟูโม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 
ฟูโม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 
ฟูโม
ฟูโมฟูโม
ฟูโม
ฟูโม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 
พี่เดี๋ยวผมมานะเดี๋ยวผมมาไปกินข้าวกัน
ฟูโมฟูโม
ฟูโมเออไปกินให้อร่อยนะฟูโม
ครับผมฟูโม
ขออะไรนะฟูโม
เดี๋ยวไปเปลี่ยนนี่ก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ฟูโม
ฟูโมฟูโม
เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ใหม่ก่อนฟูโมฟูโม
ฟูโม
ว่าเดี๋ยวอันเก่ามันไม่ได้เดี๋ยวจะขอใช้อันใหม่แป๊บนึงฟูโม
ฟูโมฟูโมฟูโม
ฟูโม ฟูโม
ฟูโม
ฟูโมฟูโมฟูโม
ฟูโม
ฟูโม
ฟูโมฟูโม
โอเคเสร็จแล้วฟูโมเดี๋ยวเราส่งไปฟูโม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 
ฟูโม
ฟูโมฟูโมฟูโม
ฟูโม
ฟูโมฟูโม
ฟูโม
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 ฟูโมฟูโมฟูโม
ฟูโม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 
ฟูโม
ฟูโม
รหัสอันนี้คืนนี้นะ
ฟูโมฟูโมฟูโม
ฟูโม
ฟูโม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 
เดี๋ยวผมได้มีเป็นด้วย
ฟูโมฟูโมฟูโม
ไม่ใช่ว่าส่งแบบของแถมมันง่ายกว่านะฟูโม
ฟู
ฟูโมฟูโมฟูโมแบบของแท้ง่ายกว่านะฟูโม
ฟู
ฟูโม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 ไอ้เหี้ยฟูโมฟูโม
ฟูโมฟูโมจะหยุดได้ยังฟูโม
ฟูโมฟูโมฟูโมฉันต่อยเจอกันจะหมดแรงฟูโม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 
หมดแรงแล้วหรือยัง
ฟูโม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 มึงเอาอะไรกับคนแรงควายวะไอ้เหี้ยฟูโม
ฟูโมฟูโมกูคุยกับคน
ฟูโม
คุยกับคนเพิ่งแดกเรามากูคงไม่รู้หรอก
ยอดเยี่ยมฟูโม
ฟูโมฟูโม
ฟูโมฟูโมมันต้องได้อย่างนี้ฟูโมฟูโม
เราเว้ยฟูโม
ฟูโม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 
ฟูโม
ฟูโมฟูโมฟูโม
ฟูโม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 
กูไม่ได้กินเพราะติดหรอกนะฟูโมกูกินเพราะคนชวนไอ้เหี้ยฟูโม
ฟูโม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 
ฟูโม ฟูโม
ฟูโม
ฟูโมฟูโม
กำลังรออยู่นะฟูโมเหงาแล้วนะฟูโม
ฟูโมฟูโมฟูกูต่อมาอยู่ฟูโมฟูโมฟูโม
เร็วๆรีบเล่นเร็วรีบเข้ามาฟูโมส่งลิงก์ให้แล้วนะฟูโมฟูโมฟูโม
กำลังมันๆเลยฟูโม
ฟูโม
ไปมันอยู่เลยฟูโม
ฟูโมฟูโมฟูโม
ฟูโมฟูโมฟูโมไอ้จิ๋หายแล้วฟูโมกูกลับไปฟูโมอ่ะฟูโมฟูโมฟูโม
ฟูโมได้ตายแน่ฟูโม
ฟูโม
ฟูโมได้ตายแน่ฟูโมฟูโมตายแน่ฟูโม
ฟูโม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 
ฟูโม
ฟูโมฟูโมฟูโม
ฟูโม
ฟูโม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 
ฟูโม
ฟูโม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 
ฟูโม
ฟูโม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 มันเคาน์เตอร์สกิลจับกูได้ไงวะฟูโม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 
เดี๋ยวไปแล้ว
ฟูโมฟูโม
คนโทรมาอ้าว
ฟูโม
ไอ้เหี้ยแหละกูก็นึกว่าเสียงโคยคุย
ไม่
ไอ้กด
ฟูโม
ฟูโมฟูโม
ไอ้กดไอ้สัตว์
มันทำได้
ฟูโมไอ้กดไอ้กดฟูโม
มีแค่โต้เหรอฟูโมที่มี
คุยโต้คุยโต้
ฟูโมฟูโมฟูโม
ฟูโม
พี่ทำไมพี่เราโหอย่างนี้พี่โต้ฟูโม
ฟูโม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 
ฟูโม
ฟูโมฟูโม
อ่ะกูยอม
ฟูโม
กอดพวก
ฟูโม
กูไม่โคตรเข็ด
ฟูโม
เนี่ย
ฟูโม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 
พี่โต้
ฟูโม
อะไร
ฟูโมฟูโม
อันนี้ทำอะไรอยู่อะผม
รอไอพี
ฟูโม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 
พี่บอกว่าพี่ทำอะไรนะ
กูพูด
รอไอพี
ฟูโม
ไอพีเหรอ
ฟูโมฟูโมฟูโม
ฟูโม
ฟูโมฟูโมฟูโม
ผมไม่ค่อยได้ยินพี่เลยว่ะ
ฟูโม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 
พี่โต้ทำอะไรนะโทษทีขอใหม่อีกทีหนึ่ง
ฟูโมฟูโม
รอไอพี
ฟูโม
วอไอ
ฟูโม
ก็ที่ผมส่งไง
ฟูโม
ฟูโม
ฟูโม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 อ่าฟูโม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 
ขอพวกไม่โคตรเก่ง
ฟูโม
จริงๆนะ
ฟูโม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 
คืออะไรอ่ะเบเลียน
ฟูโม ฟูโมฟูโม
ฟูโมฟูโม
ฟูโมฟูโมฟูโม
อ๋อ โอ้โห
ฟูโมฟูโม
ฟูโม
ฟูโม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 
เฮ้ย
ฟูโม
ฟูโมฟูโมฟูโม
อันนี้แค่เล็ก เด็กดูในแชทดูเข้าดูฟูโมะในฟูโมะ
ฟูโมฟูโม
ต่อยกันอยู่
ฟูโมแป๊บนึงต่อยอยู่ฟูโมฟูโม
ไปกันอยู่ฟูโมะถามจริงเสร็จแล้วเนี่ยฟูโมะไม่เอามาเอา
ต่อยไม่สด
ฟูโม
ไม่เสร็จฟูโม
ฟูโมฟูโมยังต่อยกันไม่จบเลยฟูโมยังไม่หมดราวเลยฟูโมก็มวยมีสามยกไงฟูโม
เอ้ย
มวยมันมีสามยกฟูโม
เหนื่อย ใจ เหนื่อยใจเลย
ฟูโมฟูโมต้องชนะสามยกไงฟูโม
ฟูโม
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 ฟูโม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 
เดี๋ยวไปเกิดตรงนู้นก็ได้เดี๋ยวทำไปเกิดไปตรงนู้น
ฟูโมฟูโมฟูโม
ฟูโม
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 ฟูโมฟูโมฟูโมชิบหายฟูโม
ฟูโม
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 ฟูโมฟูโมไอ้เหี้ยฟูโมฟูโม
ฟูโม
มันไวกว่าฟูโม
ฟูโม
เอ้ยเอ้ยทำไมกว่าจะคิดว่าฟูโม
ฟูโมฟูโม
ฟูโมฟูโม
ฟูโม
ฟูโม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 
ฟูโม
ฟูโมฟูโม
พี่โตพี่โตเดี๋ยวคุยกันในเกมหน่อย
ฟูโม
มีเรื่องความลับต้องคุยกัน
ฟูโม
ฟูโม
ก่อนกับเรื่องเกมนี่แหละบอกอยู่บอกเยอะไม่ได้หรอก
ฟูโม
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 ฟูโมฟูโมฟูโม
ฟูโม
ฟูโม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 
ฟูโม
ฟูโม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 
เรียบร้อยแล้วฟูโม
ฟูโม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 
น็อกฟูโม
ฟูโมฟูโม
ฟูโม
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 ฟูโมกูนั่งเลยฟูโม
เรียบร้อยนะเก้าอี้เลยฟูโม
ฟูโมจริง
เก้าอี้ลงหนแล้วฟูโมเราไม่เห็นเก้าอี้
อ้าวแล้ว
ฟูโม
แล้วใจกูนั่งดีดกีตาร์ฟูโมฟูโมไอ้ได้อิน
ไปไม้
ได้ที่
ได้แล้วฟูโม
ฟูโมเอาแปลงเป็นอันนี้หน่อยได้ไหมไอ้แปลงเป็นของแท้หน่อยฟูโมของเกิร์ฟอร์ฟูโมฟูโมไอ้เหี้ยเกือบได้ท่าฮาคาริอะฟูโมเกือบได้ท่าฮาคาริอะฟูโมฟูโม
ดวงนะฟูโม
ฟูโมได้ท่านี้แทนอะฟูโมท่าอะไรวะเนี่ยฟูโม
ไม่รู้ฟูโม
What the fuck?
ไม่ได้ดู
What the
อ๋อเจอแล้วฟูโมอ๋อ
What the fuck ฟูโม
ไม่
อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยฟูโม
กูก็ไม่รู้ฟูโมทำไมกูไม่ได้ท่าฮาคาริอะฟูโม